ยีราฟแคระจัดทรงโหลดเตี้ยต้องจัดคันนี้จ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนัทสื่อจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับน้องเออร์ลี่อีกแล้วจ้า
เออ จะออฟโรดหรือจะโหลดเตี้ยต้องมาฝั่งนี้เลยน้องเอิญเดี๋ยวพาเบิ่งแต่ของเครื่องนะคันนี้มาพบกับรถรุ่น
เออ แมน จ้า เชฟโรเลตโคโลราโด สองจุดห้า แอล ที แซด เจ็ดสิบเอ็ด ปี สองพันสิบหก จ้า
เปิดราคาขายอยู่ที่
สามแสนเก้าหมื่น บาทไปเลย
ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนมีโปรช่วยผ่อนให้
สิบสอง เดือน
สิบสองเดือนแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่
สามพันเจ็ดร้อย บาท
เบิร์ดโปรโมชั่นเราคอยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
เจ็ดพันแปดร้อย บาทไปเลย
อันนี้คือโปร
ฟรีดาวน์ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะผ่อนถูกลงมา
ก็เอาเงินดาวน์มาเลย
เออ มา มาเบิ่งรถเลย มาดูตั้งแต่ห้องเครื่องนะคะ
มา
น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะมาเลย เบรก เอ บี เอส ร่องแก้มเดิมๆ คันหน้าเดิมๆจ้า
อ่ามอกอยู่นะคะ สติกเกอร์เดิมโรงงานเม็ดอาร์คมชัดจ้า
เอ้ย แต่ตรงนั้นเหมือนเขาเปลี่ยนน็อตมานะ นิดนึง
ไหน อันนี้เหมือนเปลี่ยนน็อตมา
เออ จ้ะ
แต่งเหมือนแบบว่าพอให้ได้สวยๆไป
ตกแต่งตกแต่ง ใช่ นะ แล้วก็ล้อแม็กแม็กเวลนะคะ ขอบทองแบบนี้ไม่เคยเห็นเลย
จ้ะ
สวยมาก
ใช่ สวยมาก
เอาไปโหลด แต่ถ้าเกิดบ่มากก็เดี๋ยวเปลี่ยนลายให้คือเก่า
คันนี้ไม่น้อยนะ ไม่หกหมื่นเด้อ หน้าจอเจ็ดนิ้วติดรถมานะคะ แล้วก็ระบบแอร์ manual เกียร์หก speed พวงมาลัยนาดี
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้พวงมาลัยเดิมเราจัดให้ไหม
จัดให้
จัดให้นะคะ
จกปรับข้างมองข้างระบบไฟฟ้า
จ้ะ งามๆเลยพี่น้อง บอกแม่แรงบ่มี เดี๋ยวห่อใส่ให้เด้อ อย่าไปคิดหลายพี่น้องจ้าข้างหลังนะมีท่อซิ่งหนึ่งใบ เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ดูนะจ๊ะ
เออ
ขอนิดๆพอนะ
เออ นิดๆพอ
แต่รับประกันได้เลยว่าควันดำแน่นอน
ใช
แม็กไลเนอร์เดิมๆนะคะ
่
วัยรุ่นเลี้ยงวัว มาจากจังหวัดใดเนาะ ออกอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องอ้าว
แผ่นเพจอยู่นะจ๊ะ
ล้อล้นนะคันนี้
อ่า สวยๆเลย
อยากได้สนใจรีบจับรีบจอง เดี๋ยวให้น้องเอิญฝากลิงก์ไลน์เบอร์โทรหน่อยจ้า
จ้าลิงก์ไลน์และเบอร์โทรสำหรับช่องทาง Facebook นะคะ จะอยู่ด้านบน ส่วน YouTube จะอยู่ด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ TikTok มี สอง ช่องด้วยกัน เอส ซี ซี Motor เอส เค เอส ซี ซี Motor สอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปโทรได้ แอดไลน์ได้จ้า
ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
บริการทำสัญญาถึงที่
ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน
รับรถแน่นอนจ้า
แก้ว
จวด